นะ
ไม่ได้กินดอกไม้แต่ว่าพยายามเพราะเขามีสวนสัตว์ยังไงก็เลยเข้าไปอยู่ให้เขามาดูเรางานเนี้ย
พี่บุ๊กเห็นหมากสำคัญกว่าการจัดรายการเหรอครับ
ฉันมาทำงานของคลื่นค่ะคุณบอลค่ะ
<laughs> ตั้งแต่เช้ามามีกิจกรรมอะไรบ้างอะพาไปกินไหนอะ
เออ
เมื่อเช้าใช่ไหมพี่ก็มาตั้งแต่เช้าประมาณ8:30เจอกันที่ตึกแกรมมี่
อืม ค่ะ
แล้วก็ออกเดินทางเสร็จแล้วเราก็มาทานอาหารกันชื่อว่าร้านตะนองเป็นร้านที่แบบว่าขึ้นชื่อเลยของทางมาเดินทางมาปราจีนใช่ไหมก็มี
อืม
ขาหมู
อุ้ยตายแล้ว
ร่อน
หิวอ่ะพวกกูหิวมาก
เออ แล้วก็มีปลาทับทิมทอดกระเทียมตัวใหญ่ๆ
อ่า
โอ้ตายละอืม
แล้วก็มีอาหารเป็นอาหารจีนอ่ะพี่อร่อยมากเลยอ่ะพี่สา
ครับ
อ
โอื
มแล้วคุณหมากเป็นยังไงอะเราได้ใกล้ชิดเขามากน้อยขนาดไหนอะ
้ แล้ว น้องก็ไม่รู้ว่าใกล้ชิดเท่าไหร่เพราะว่าน้องเนี่ยตั้งแต่ออกเดินทางน้องก็ เรียกว่าชิดตัวหมากเลยเพราะว่า One Night Stand with กับหมากปริญน้องก็ป้อนข้าวป้อนน้ำเขาเลยอ่ะพี่
กอดได้กอดเขายัง
เออ
กอดแล้ว
จริงๆตรงนี้ไม่น่าถามมันรู้อยู่แล้ว
พี่บุ๊กโกะมีกระแสนะฮะบอกว่าพี่บุ๊กโกะเนี่ยแกล้งทำเป็นสวีทกับคุณหมากเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ดีเจอาร์ตของเราหึงหรือเปล่าครับ
อ๋อสำหรับอาร์ตหรอคะเขามาเป็นกขคนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะประกาศตรงนี้เลยว่าจริงๆแล้วคุณทราบในปัญญาชนต้นครัวเจอชะเอมแล้วคือบุโกะค่ะ
หา
<laughs> จะเอมแล้วเรียบร้อยแล้วเออแล้วคืนนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรยังไง
ค่ะ เดี๋ยวมากจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วยวันนี้
อุ้ยจริงเหรอ
จริงพี่ต้นหอมเขาใหญ่เขาใหญ่ปราจีนบุรีอะใช่ไหมมันหนาวแล้วพี่แล้วพอตอนมาถึงนี้ใช่ไหมมันก็เย็นเย็นหน่อยใช่ไหม
ฝากบอกเขาว่ารักเขาอ่ะ อืม เออ อืม
น้ำค้างก็ลงแล้วอ่ะแล้วที่เนี่ยเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอ่ะพี่
โอ้
อุ้ยแต่แล้ว
สวยมาก แล้วบรรยากาศก็เย็นเย็นเต็มใจอ่ะน้องก็แบบเอะอะก็หนาวตลอดอ่ะพี่จ๋า
เข้าซุกหมากตลอด
เอออยากจะอยู่ซุปเปอร์มาร์กอย่างเดียวเลยอ่ะพี่จ๋า
ดู happy อ่ะดู happy
เออแล้วหมากเขา happy นะไม่ใช่ว่าหมากเขาก็ไม่ได้
โอ้
happy เธอไปซุกเขา
มากเขาก็ happy เขาก็แบบว่าเออรู้สึกแบบปลื้มปริ่มกับน้องว่าน้องดูเป็นแบบเออไม่ย่าไม่ยิงแบบเป็นดูแบบสาวไทยโบราณแบบว่ารักนวลสงวนตัวน่ะพี่จ๋า
เออแล้วคนฟังของเราที่ไปเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ใครนะคุณผู้ฟังเหรอ
คนฟังเออ
โอ้คุณผู้ฟังก็ฟินสิคะคุณขาเพราะวันนี้เนี่ยเราคัดกันมาแบบว่าให้แบบว่าส่งกอดใช่ไหมเธอพี่จ๋า
อุ้ยคุณผู้ฟังลุมไหมลุมหมากไหม
เออ
เออแล้วมีเกมหนึ่งที่จะต้องเล่นกับหมากคือเหยียบกระดาษหนังสือพิมพ์ให้เล็กที่สุดอ่ะแล้วคนชนะอ่ะเล่นกับหมากก็ต้องกอดหมากแล้วก็หมากก็อุ้มก็กอดก็แบบว่าโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยตาย โชคดีที่เขาไม่คู่กับบุโกะอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือจะเหยียบหนังสือพิมพ์หมากจะอุ้มเธอยังไงอ๋อจะเป็นบุโกะอุ้มหมาก
บอกแล้วถ้าเกิดสมมติว่าน้องจับฉลากได้เล่นกับหมากใช่ไหมน้องจะให้หมากขี่คอน้อง
อ๋อเขาให้จับฉลากใช่ไหมว่าใครจะได้เล่นกับหมาก
เออ
เปล่าอันนี้เขาไม่ได้จับฉลากเขาให้เล่นเกมแล้วเขาไม่บอกว่าชนะได้อะไร
อ๋อเหรอ
อืมใช่
แล้ว แล้วตอนนี้รู้ยังฮะว่าชนะได้อะไรฮะหรือว่ายังไม่บอก
อืม
ก็วันนี้ชนะก็ได้อยู่กับหมากอย่างเดียวเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้
จริงเหรอ
แล้วคนที่ชนะนะเป็นผู้หญิงสองคนอ่ะไม่ยอมอาบน้ำแล้วมั้งป่านเนี้ยเพราะว่าหมากก็กอดอยู่นั่นแหละหมากก็ลูบมือเป็นกันเองมากเลยน่ารักน่ารัก
เออยังไงก็ ฝากดูแลคุณผู้ฟังด้วยนะคะบุโกะ
ครับ
ได้ครับพี่หอมได้ค่ะคุณบอล
ค่ะแล้วทำอะไรก็อย่าหักหาน้ำใจอาร์ตมาก
อาก็พยายามมาเคาะห้องตลอดเลยอ่ะ
<laughs>
คุณอยากผสมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้
ฝากดูแลพี่อาร์ตดีเจซุปตาของเราด้วยนะฮะ
โอเคขอบคุณน้องบุโกะค่
ค่ะ
ครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
EFM One Night Stand with Star.